คะอาจารย์เรื่องของงบประมาณขาดดุลกับงบประมาณฐานศูนย์เนี่ย
คนละเรื่องกัน
ต่างกันยังไงอะคะ
งบประมาณขาดดุลก็คือรายรับไม่พอรายจ่าย
ค่ะ
ก็เลยต้องกู้มาชดเชยก็เรียกว่าขาดดุลงบประมาณ มีสูตรว่าขาดดุลงบประมาณได้ไม่เกิน20%ของงบประมาณรายจ่าย บวกกับ80%ของงบชำระคืนเงินกู้อันนี้เป็นสูตรนะเป็นสูตรประจำส่วนเรื่องงบประมาณฐานศูนย์หรือ
ค่ะ
zero base เนี่ยเป็นเรื่องของการจะทำโครงการในงบประมาณรายจ่ายเนี่ย ไม่เอาของเก่ามาดูว่าเคยทำอะไรไม่มาต่อยอดปีที่แล้วเคยรื้อทางเท้าปีนี้ก็รื้อทางเท้าต่ออย่างนี้ไม่เอา
อืม
คือพูดง่ายๆว่ากลับไปคำนวณใหม่ว่าอันไหนที่มันใช้ไม่ได้ยกเลิกไปอันนี้ยากในทางปฏิบัติมันยากเพราะว่างบประมาณที่มันทำเนี่ยมันพัวพันกันมาเป็นโครงการต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องซึ่งได้ผลไม่ได้ผลก็คือต้องไปประเมินใหม่ว่าแต่มันคงทำไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบพวกงบก่อสร้าง
ค่ะ
จัดซื้อจัดจ้างโครงการต่อเนื่องอะไรพวกนี้ซึ่งบางครั้งเราก็เห็นนะ ว่ามันทำทิ้งเยอะ
ใช่
ทำแล้วไม่ได้เรื่องเยอะหมดนะตามต่างจังหวัดตลาดพืชผลเกษตรอะไรต่ออะไรงัวควายเข้าไปอยู่เต็มไปหมดแบบนี้มันต้องเลิกเลยไม่ต้องทำคำว่าฐานสูงคือไอ้มึงทำอย่างนี้มึงเลิกทำได้แล้วทันทีนึงอะไรประมาณนี้โอเค
เสียดายจัง ค่ะ ค่ะและอันไรดีกว่ากันนะคะมันมีข้อดีข้อ
โอ้มันก็แล้วแต่อันนี้อย่าไปนั่นเลยสำนักงบประมาณเขารู้เรื่อง
อ๋อเดี๋ยว
คือหน้าที่ของสำนักงบประมาณ
<laughs> แต่หลายเรื่องเลยนะมาเกี่ยวกับอาจารย์เนี่ย